ครับผมก็จากที่ตกหล่นก็คือไม่ใช่ครับพี่ก็ คือคือถ้าเกิดว่าใครใครได้เห็นแล้วก็คือ ก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะคือจริงๆแล้วมันก็ไม่เหมือนครับในในคลิปอะไรเงี้ยครับ ไม่รู้อะฮะแต่ที่ผมดูกันมาใครๆก็บอกว่าไม่ใช่อะครับอะไรอย่างงี้ครับโอ้ย โอ้ยคือจริงๆแล้วผมว่า คนเราอ่ะมันมันมีสิทธิ์ที่จะคล้ายกันได้แต่ยังไง มันก็ต้องมีมันต้องมีมุมที่มันไม่เหมือนหรือแบบเอาจริงๆคือ แรก ๆ ตกใจคือคือจริงๆเราอ่ะไม่เคยทำอยู่แล้วแหละ แต่ว่าตกใจคือตอนแรกผมไม่ได้เห็นคลิป แต่ผมเห็นรูป <laughs> ไอ้รูปที่มันแบบว่า เซ็นเซอร์ตา ซึ่งตอนแรกอ่ะ คนอ่ะจะคิดว่าเป็นผมเพราะว่ารูปนี้มากกว่า แต่คือพอคนดูคลิปแล้วก็จะรู้สึกว่า เอ้ยไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนอะไรเงี้ยครับโอ้ยช่วงนี้หนักเลยฮะหนักนี่คือ กำลังจะสอบอาทิตย์หน้าครับผม อันนี้ก็ เหมือนว่าอ่านหนังสือไม่ค่อยทันครับ ใช่ จริงๆ คือปีนี้มันเป็นมันเป็นอ่าปีสามเทอมสองคณะผมมันจะเป็นปีที่หนักที่สุดนะเรียนหนักที่สุดใช่
อ๋อ อาจจะเป็นเพราะว่าหนูเป็นคนลงรูปไม่ค่อยเยอะด้วยมั้งคะแบบอาทิตย์หนึ่งลงรูปสองรูปอะไรเงี้ยถ่ายรูปมาแล้วมันแบบเราไม่ชอบแล้วก็แบบเออไม่ลงเงี้ยแต่พอแบบมีรูปถ่ายปุ๊บเออมันสวยดีก็เลยอยากลงเฉยๆ ใช่มันก็เลยมันก็เลยดูถี่ไปเพราะเราไม่ได้ลงรูปแบบทุกวันวันละสองสามรูปอะไรเงี้ย อ๋อเหรอมีเหรอจริงๆที่เรารู้คือหนูไม่ได้ไปดูในเน็ตอะไรเงี้ยแล้วก็เลยอาจจะไม่รู้แต่ก็ดูใน IG ก็คอมเมนต์ก็ดีอะไรเงี้ยค่ะปกติเลย ก็ต้องนิดหน่อยอะค่ะถ้าเกิดว่าโดนกระแสด้านลบมาอย่างงี้แต่ว่าก็เหมือนกับถ่ายรูปมาชอบก็ลงปกติตามที่ทุกคนเป็นอยู่แล้วค่ะ อันนั้นคือเป็นเหมือนกับเราไปเห็นไอ IG อันเนี้ยฝากร้านอยู่ใน IG ดาราที่เราแบบเลื่อนผ่านนะคะก็เลยแบบ IG อะไรกดเข้าไปดูแล้วมือคงไปโดน <chuckles> ใช่จะเป็นแบบมือลั่นไปโดนมากกว่าแล้วก็แบบรู้ตัวอีกทีก็อ้าวไป follow เขาแล้วเหรอแต่แบบเหมือนกับมีคนแคปไว้ทันอะไรเงี้ยแต่ก็เห็นแล้วใช่ค่ะจริงๆหนูไม่ได้รู้เรื่องข่าวอะไรไม่ได้รู้จักกับพี่ทับทิมโดยส่วนตัวขอโทษด้วยนะคะถ้าเกิดว่าไปทำให้อะไรเข้าใจผิดอะไรค่ะแต่ว่ามือไปโดนค่ะแล้วแบบไม่ไม่รู้ตัว ใช่